สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษาไทยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูจักรกฤษณ์ ศิริผลนะครับสำหรับเรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะครับก็คือเรื่องอักษร3หมู่นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ อักษร3หมู่คือระบบการจัดหมวดหมู่อักษรไทยเฉพาะรูปพยัญชนะตามลักษณะการผันวรรณยุกต์เนื่องจากพยัญชนะไทยเมื่อกำกับด้วยวรรณยุกต์หนึ่งแล้วจะมีเสียงวรรณยุกต์ที่แตกต่างกันนะครับอักษร3หมู่มีอีกชื่อหนึ่งก็คือชื่อว่าไตรยางศ์นะครับการแบ่งพยัญชนะไทยทั้ง44ตัวออกเป็น3ส่วนซึ่งเรียกว่าอักษร3หมู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งพยัญชนะทั้ง44นี้ออกเป็น3กลุ่มนะครับหรือเราเรียกว่าอักษร3หมู่นั่นเอง อักษร3หมู่แบ่งเพื่ออะไรนะครับการแบ่งอักษร3หมู่ก็เพื่อประโยชน์ในการนำไปผันคำนะครับทั้งนี้เพราะอักษรแต่ละหมู่มีความสามารถในการผันคำได้แตกต่างกันนั่นเองนะครับ อักษร3หมู่นักเรียนพอจำได้ไหมครับว่ามีอักษรอะไรบ้างนะครับอักษรที่1คืออักษร สูงนะครับอักษรที่2คืออักษร กลางนะครับและอักษรสุดท้ายคืออักษรอะไรครับนักเรียน อักษร ต่ำนะครับบางคนก็ อาจจะพอจำได้นะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะครับว่าพยัญชนะ44ตัวเนี่ยเราจะแบ่งไว้ในอักษรสูงอักษรกลางและอักษรต่ำอย่างไรนะครับ เรามาเริ่มที่อักษรสูงนะครับคือพยัญชนะกลุ่มหนึ่งที่มีรูปปกติซึ่งเป็นการพิจารณาเฉพาะรูปพยัญชนะเท่านั้นมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้การผันเสียงวรรณยุกต์เป็นไปในแบบเดียวกันอักษรสูงมีทั้งหมดกี่ตัวครับนักเรียน11ตัว11ตัวนะครับ คือนะครับเรามาดูซิมีตัวอะไรบ้าง นักเรียนสังเกตนะครับ พยัญชนะที่อยู่ในวงเล็บนะครับ ขอผึ้งฝอฝาถอถุงถอฐานขอไข่ขอขวด สอสลาสอฤษีสอเสือหอหีบและชอชิงนะครับคำที่อยู่ในวงเล็บเหล่านี้เป็นอักษรอะไรครับนักเรียน อักษรสูงนะครับถ้าใครนับก็จะพบว่ามันมีทั้งหมด11ตัวนั่นเองส่วนคำสีดำๆนี้นะครับที่เป็นตัวหนังสือสีดำคืออะไรครับนักเรียน ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันคำเหล่านี้เราเรียกว่าคำที่เราเอาไว้ใช้ในการท่องจำนะครับเริ่มจากเดี๋ยวเรามาท่องพร้อมกันนะครับ ผี ฝาก ถุง ข้าวสาร ให้ ฉันนักเรียนสังเกตนะครับครูจะขีดเส้นใต้และคำที่ขีดเส้นใต้นะครับพยัญชนะที่ขีดเส้นใต้ก็จะเป็นคำ ที่อยู่ในอักษร สูงทั้งหมดเลยนะครับบางคนอาจจะเคยท่องแล้วอันนี้นะครับก็ ถ้าใครยังจำอักษรสูงไม่ได้นะครับนักเรียนก็ท่อง คำเหล่านี้ให้ได้นะครับนักเรียนก็จะจำอักษรสูงได้นะครับ อักษรตัวต่อไปนะครับอักษรกลางนะครับคือพยัญชนะกลุ่มหนึ่งที่มีรูปปกติเป็นเสียงกลางทั้งหมดซึ่งเป็นการพิจารณาเฉพาะรูปพยัญชนะเท่านั้นมีจุดมุ่งหมายเพื่อใช้ในการผันเสียงวรรณยุกต์ไปในแบบเดียวกันอักษรกลางมีทั้งหมดกี่ตัวครับนักเรียน กี่ตัวนะครับ9ตัวนะครับอักษรกลางมี9ตัวเรามาดูซิมีตัวอะไรบ้าง นะครับก็มีจอจานดอเด็กดอชดาบอใบไม้ปอปลากอไก่ออ่างตอเต่าและตอบันตักนะครับ เรามาดูนะครับว่าเรามีวิธีการท่องจำอย่างไรนะครับวิธีการท่องจำของเราก็คือเดี๋ยวท่องพร้อมกับครูเลยนะครับ เจ ดู บอปลากับ อาตีนะครับ หรือใครอาจจะคุ้นกับวิธีการท่องจำอีกแบบหนึ่งของอักษรกลางก็คือไก่จิก เด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนะครับ เราสามารถใช้ วิธีการท่องจำทั้งสองแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วแต่นักเรียนว่าจะจำแบบไหนนะครับ และต่อไปนะครับอักษรต่ำนะครับก็เป็นพยัญชนะกลุ่มหนึ่งที่มีรูปปกติเป็นเสียงต่ำทั้งหมดซึ่งเป็นการพิจารณาเฉพาะรูปพยัญชนะเท่านั้นโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อ ให้การผันเสียงวรรณยุกต์เป็นไปแบบเดียวกันนะครับซึ่งอักษรต่ำมีทั้งหมดกี่ตัวครับนักเรียน24ตัวนะครับแต่อักษรต่ำเนี่ยจะถูกแบ่งย่อยออกเป็นอีก2ชนิดนะครับเรามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็คืออักษรต่ำเดี่ยวและต่ำคู่นั่นเองนะครับ มาดูนะครับ อักษรต่ำเดี่ยวมีกี่ตัวครับมี10ตัวอักษรต่ำคู่มีกี่ตัวครับ มี14ตัว ครูให้เวลานักเรียนจำ10วินาที นะครับว่าอักษรต่ำเดี่ยวมีตัวอะไรบ้างอักษรต่ำคู่มีตัวอะไรบ้าง หมดเวลาจำได้ไหมครับ บางคนอาจจะเก่งมากสามารถจำได้ในเวลา10วินาทีนะครับแต่บางคนก็อาจจะจำไม่ได้นะครับเนื่องจากมันเยอะใช่ไหมครับเราจึงมีวิธีการท่องจำนะครับเรามาดูวิธีการท่องจำนะครับ เริ่มจากการวิธีการจำอักษรต่ำเดี่ยวนะครับก็จะได้แก่งูใหญ่ นอนอยู่ณ ริมวัดโมลีโลกนะครับนักเรียนสังเกตไหมครับว่าถ้าเราสามารถท่อง10คำนี้ได้นะครับเธอก็จะ สามารถจำอักษรต่ำเดี่ยวที่อยู่ในวงเล็บได้ทั้งหมดนะครับท่องพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งครับงูใหญ่นอนอยู่ณ ริมวัดโมลีโลกนะครับอันนี้เป็นอักษรต่ำเดี่ยว ต่อไปนะครับหลักการท่องจำอักษรต่ำคู่นะครับเดี๋ยวเราก็มาท่องพร้อมกันนะครับ พ่อค้า ฟันทองซื้อช้างห่อนะครับ นักเรียนสังเกตไหมครับทุกคำที่ขีดเส้นใต้นะครับก็จะมาปรากฏเป็นพยัญชนะอักษรต่ำคู่ที่อยู่ในวงเล็บนะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนตั้งแต่อักษรสูงนะครับจำได้ไหมนะครับอักษรสูงมีทั้งหมดกี่ตัวนะครับนักเรียน มี9ตัวนะครับ วิธีการท่องจำอักษรสูงท่องพร้อมกันครับ ผี ฝากถุงข้าวสารให้ฉันนะครับต่อไปอักษรกลางอักษรกลางมีทั้งหมดกี่ตัวครับนักเรียน จำได้ไหมเอ่ยมี11ตัวนะครับเราก็เอาหลักการจำที่เราเคยท่องกันเป็นประจำนะครับนั่นก็คือไก่จิก เด็กตายบนปากโอ่งนะครับ ส่วนวิธีการท่องจำอักษรต่ำเดี่ยวครับท่องพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ งูใหญ่ นอนอยู่ณ ริมวัดโมลีโลกอักษรต่ำเดี่ยวมีทั้งหมดกี่ตัวนะครับนักเรียนมี10ตัวนะครับและอักษรต่ำคู่มีทั้งหมดกี่ตัวนะครับ14ตัวนะครับ วิธีการท่องจำอักษรต่ำคู่นะครับมีอีกหนึ่งวิธีนะครับนั่นก็คือเทียบคู่เสียงจากอักษรสูงนะครับอักษรสูงสมมติว่าตอนนี้เราจำอักษรสูงได้แล้วแต่เรายังจำอักษรต่ำคู่ไม่ได้นะครับวิธีการเทียบคู่เสียงเราเทียบอย่างไรนะครับนักเรียนสังเกตที่ตัวนี้นะครับตัวผอผึ้งใช่ไหมครับนักเรียนลองออกเสียงผอสิครับ ผอนะครับนักเรียนคิดว่าเสียงผอหรือผอผึ้งเนี่ยใกล้เคียงกับเสียงอะไรนะครับ นั่นก็คือใกล้เคียงกับเสียง พอใช่ไหมครับมีพออะไรบ้างครับ พอพานกับพอสำเภานะครับต่อไปนะครับเสียงฟอนักเรียนคิดว่าใกล้เคียงกับเสียงอะไรครับ ฟอนะครับต่อไปเสียงถอหรือถอถุงใกล้เคียงกับเสียง ทอใช่ไหมครับ มีทออะไรบ้าง ทอทหารทอธงทอมณโฑแล้วก็ทอผู้เฒ่านะครับ ต่อไปเสียงขอ มีคู่เสียงกับเสียง คอนะครับต่อไปเสียงสอใกล้เคียงกับเสียงอะไรครับนักเรียน ซอนะครับต่อไปเสียงหอ ใกล้เคียงกับเสียง ฮอนะครับและเสียงสุดท้ายครับเสียงฉอใกล้เคียงกับเสียง ชอนะครับถ้านักเรียนนับอักษรต่ำคู่เหล่านี้ก็จะพบว่ามันมีทั้งหมด14ตัวเช่นเดียวกับวิธีการท่องจำแบบอันแรกเลยนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการท่องจำอักษร3หมู่นะครับนักเรียนก็อย่าลืมไปหัดท่องจำทั้ง4รูปแบบไว้ด้วยนะครับ นักเรียนก็อย่าลืมทบทวนเนื้อหาแล้วก็ตั้งใจทำแบบทดสอบด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ